พระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง ความงาม และความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทำไมผู้คนทั่วโลกถึงบูชาท่านอย่างแพร่หลาย วันนี้เราจะพาคุณไปค้นพบคำตอบ พระแม่ลักษมีปรากฏตัวครั้งแรกในตำนานการกวนเกษียรสมุทร ท่านเกิดจากฟองคลื่น และถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงามที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตั้งแต่ความรักไปจนถึงความมั่งคั่ง พระแม่ลักษมีจึงเป็นที่รักของทั้งเทพและมนุษย์ อีกหนึ่งเหตุผลที่พระแม่ลักษมีเป็นที่เคารพบูชาคือ บทบาทสำคัญของท่านในฐานะมเหสีของพระวิษณุ ผู้รักษาสมดุลของจักรวาล พระแม่ลักษมีช่วยสนับสนุนให้พระวิษณุทรงรักษาความสงบสุขของโลกได้อย่างสมบูรณ์ ในวันสำคัญอย่างวันลักษมีปูจา หรือช่วงเทศกาลดีปาวลี ผู้คนจะบูชาพระแม่ลักษมีเพื่อขอพรให้ชีวิตเต็มไปด้วยความโชคดีและความรุ่งเรือง ความศรัทธาที่มีต่อพระแม่ลักษมีไม่ได้จำกัดแค่เพียงในอินเดียเท่านั้น แต่ยังแพร่กระจายไปทั่วโลกด้วยพลังแห่งพรของท่านที่ช่วยเปิดประตูสู่โอกาสความมั่งคั่งและความรักในชีวิต พระแม่ลักษมีมีหลายอวตาร เช่น ธัญลักษมี ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ หรือธนลักษมี ผู้ประทานความร่ำรวย แต่ละอวตารสะท้อนถึงคุณสมบัติที่ครบถ้วนของท่าน พระแม่ลักษมีไม่ได้เป็นเพียงเทพแห่งความมั่งคั่ง แต่ท่านคือแสงสว่างที่นำพาชีวิตไปสู่ความสมบูรณ์แบบ ผู้ที่บูชาท่านด้วยใจศรัทธา มักจะพบกับความสำเร็จและความสุขในทุกด้านของชีวิต นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระแม่ลักษมีถึงเป็นเทพีที่ได้รับการบูชามากที่สุด คุณล่ะเคยขอพรจากพระแม่ลักษมีหรือไม่ หากคุณศรัทธาลองเริ่มต้นบูชาท่านดูนะคะ แล้วคุณจะพบกับปาฏิหาริย์ในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปดีๆแบบนี้อีกในครั้งต่อไปค่ะ